เป็นไงล่ะคุยมันสองมิด
เจโด
ไอ้เหี้ยมิดไม้หลายตัวเลย
คัน
คาตานะกูอะ ต้องจัดแน่
เจโจ๊กเกอร์ว่ะ
เออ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 นั่นแหละนั่นแหละ
เช็คเช็คดู
เตรียมเลยเตรียมเลยเตรียมเลย
เออกูรออยู่
มาละมาละมาละโดดข้ามมา reload โอ้ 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 โอ้
เหี้ย
มึงเดินตามมันไปก็ได้มันยังไม่หันมึงมาเลย
ใจมันรีบอะ
ใจมึงไม่นิ่งพอว่ะวะ
มันตื่นเต้นนะมันตื่นเต้นนะ อ๋ออ๋อ
อย่าอย่าโจ๊กเกอร์ไม่รู้หัวหน้าหัวหน้าตัวหัวหน้า
บอสนะมึงบอสนะมึง
อย่าเว้ยบอสนะ
บอสนะมึงไอ้สัตว์
เฮ้ย
เจ้าอย่าแล้วหัวหน้าแล้วไอ้สัตว์
บอส
เจ้าอย่าหัวหน้า
บอส
อย่าแล้วหัวหน้าอะไร
โอ้ย easy เฮีย
เออหัวหน้าหัวหน้าเจ้าหัวหน้าเจ้าหัวหน้าไอ้สัตว์เจ้าหัวหน้า
เอ็นเลยแต่
My boss
เย็ดแม่ช็อตนี้ต้องต้องสู่สายตาประชาชนครับ